มันไม่มีอะไรที่มันราบรื่นหรอกถ้าคุณจะมองให้ทุกอย่างเป็นปัญหาแค่สิวเม็ดเดียวก็เป็นปัญหาของคุณได้จริงๆแต่ถ้าคุณไม่คิดว่ามันเป็นปัญหามันจะไม่มีอะไรเป็นปัญหา ในช่วงผมอายุประมาณ 7-8 ขวบบ้านผมเนี่ยเป็นโรงอุตสาหกรรมในครัวเรือนก็จะมีเครื่องบดเครื่องปั่นที่เราจะใช้ในการแบบทำวัตถุดิบตอนเด็กอยู่ผมก็ลงไปเล่นเราก็ลื่นแล้วมือเราก็เท้าโดยธรรมชาติจังหวะลงไอ้รูเครื่องมันรันอยู่พอดีนิ้วเราก็ไหลเข้าไปเลยแล้วมันก็มืดวืบไปเลยหมอเขาก็เลยลงความเห็นว่าต้องตัดทิ้งหมดเลยมันก็ทำให้ผมแบบต้องตัดมือเหลือแค่นี้ เอาจริงๆแล้วก่อนที่ผมจะเสียมือไปผมไม่ได้คิดว่าผมจะเป็นนักสร้างสรรค์หรือศิลปินคนเขียนรูปอะไรแบบนี้เลยผมก็มาตามสายทานสิ่งที่แม่บอกว่าไปเขียนรูปไหมลูกจะได้เขียนหนังสือทันเพื่อนผมก็เอาสิผมเขียนรูปแรกผมก็ชนะจากนั้นอาจารย์ชี้ทางให้ผมแบบฝึกการเขียนรูปอย่างต่อเนื่องจนถึงม.3 อาจารย์ก็บอกว่าเอ้ยอย่างเราอ่ะน่าไปเรียนศิลปะต่อนะแต่ถามว่าชอบไหมตอนนั้นผมบอกเลยผมยังไม่ได้รู้สึกว่าผมชอบศิลปะเลยด้วยซ้ำรู้แต่ว่าเราทำได้ดีเราทำแล้วมันมีผลลัพธ์เราเรียนจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะเป็นศิลปินอาชีพไหมเนี่ยเราทำมาจนถึงวัยที่จะทำงานแล้วอ่ะถึงจุดหนึ่งเราก็เริ่มตั้งคำถามตัวเองว่าเอ๊ะตกลงเราชอบศิลปะจริงๆไหมเนี่ย ผมไม่สนละว่าผมจะอยากเป็นไหมผมสนใจอะไรที่มันทำแล้วมีความสุขมากกว่าทำไมอ่ะมันไม่ใช่แค่การแขนขาดอะที่เกิดขึ้นในชีวิตผมอะผมได้รับอุบัติเหตุในชีวิตผมอีกหลายครั้งเลยผมรถคว่ำขาผมหัก8ท่อนขาข้างซ้ายผมเนี่ยหัก4ท่อนแล้วมันบี้มาเท้าผมมาอยู่อย่างเงี้ยความเจ็บปวดมันลงมาแบบเปี้ยงโอ้โหผมไม่รู้จะอธิบายนะว่ามันเจ็บปวดแค่ไหนอ่ะมันยังมีเหตุการณ์ที่เป็นอุบัติเหตุเกือบได้ผ่าเอาสมองออกมาผ่ากะโหลกมันจึงทำให้ผมรู้ว่าชีวิตเนี่ยเราไม่สามารถที่จะยึดติดอะไรได้เลยผมให้ความหมายกับการทำปัจจุบันให้ดีที่สุดมากกว่าเพื่อที่เราจะได้ไม่เสียดายกับวันเวลาที่ผ่านมา แล้วผมมองว่ามันเป็นศิลปะของจริงอ่ะเราได้จัดการกับ element ของชีวิตเราจริงๆอ่ะมันไม่ใช่เพียงแค่รูปเขียนไหมมันไม่ใช่เพียงแค่ประติมากรรมไหมมันเป็นแบบชีวิตเราเลยอ่ะผมอยากจะทำให้มันดีผมไม่อยากแบบอะไรอาวรณ์เสียดายในวินาทีลมหายใจสุดท้ายที่ผมออกจากกายนี้ไปอ่ะ ในการที่เราเริ่มรวมตัวกลุ่ม HOW ขึ้นมามันเกิดจากเราได้ทำโปรเจกต์ร่วมกันกับเฮียป๊อกชื่อว่า HOW ทับศัพท์ก็คือ ห้าวก็แปลตรงตัว Heart of Wall หัวใจของกำแพงอะไรเงี้ยศิลปินหมุนเวียนหลากหลายอาจจะเป็นใครผลัดเปลี่ยนเข้ามาผมก็เคยเขียนรูป2มิติสวยๆแล้วก็จัด Exhibition แล้วก็แสดงได้เงินในการดำเนินชีวิตแต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะไปได้มากกว่าภาพเขียนติดผนังสวยๆไหมมันเกิดขึ้นตอนที่ผมเขียนรูป13หมูป่าที่ติดถ้ำแล้วผมก็ทำภาพพิมพ์เปิดจำหน่ายนำเงินรายได้สมทบทุนช่วยน้องๆในการค้นหาทีมหมูป่า เสือดำที่มีข่าวอยู่ ผมก็เขียนเสือดำเป็นกะโหลก เปิดประมูลได้เงินมา ผมก็ซื้อพวกข้าวปลาอาหารไปให้เจ้าหน้าที่อุทยานเขาใหญ่ ซึ่งผมก็ยังมีความสนใจอีกหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อม การเผาป่า หรือช่วยเด็กๆที่ท้องก่อนกำหนดโปรเจกต์กับเด็กออทิสติกทำกิจกรรมกับเด็กที่เป็นโรคมะเร็ง หรือเราได้ไปทำกับพี่ๆเป็นนักโทษในราชทัณฑ์เหมือนว่าเราจะไปสร้างสรรค์เพื่อเอื้อเฟื้อคนอื่นจริงๆแล้วมันกลับเยียวยาตัวเองมากกว่า ผลลัพธ์มันย้อนกลับมาว่าเราแบบมีความสุขมากกว่า ผมไม่แน่ใจเลยแหละว่าผมกับเขาอ่ะใครที่มีความสุขมากกว่ากัน มันเสียดายตังค์มากเลยนะ แต่ความเสียดายนะมันเกิดขึ้นแต่ผมก็ทำต่อเสียดายนะ แต่ว่าสิ่งนี้มันเป็นคุณค่าสำหรับเราแหละ แล้วมันสำคัญกับเรามาก เราจะทำต่อนะ ถ้าเราเข้าใจตัวเราเองอ่ะ เราเข้าใจการกระทำเราอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วจะเสียดายหรือไม่เสียดายไม่ใช่ประเด็น เพราะยังไงเรารู้อยู่แล้วว่าเราทำอะไรอยู่ มันอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินที่กลับมา แต่คุณค่าหรือประโยชน์ที่มันออกไปอ่ะ มันจะต้องมี ทำไมทุกครั้งที่ผมทำงาน ผมจะต้องแบบเรียกร้องการมีส่วนร่วมจากทุกคนอ่ะ ด้วยพลังผมคนเดียว มันไม่สามารถที่จะเกิดงานที่มันให้คุณค่ากับคนได้ เพราะฉะนั้นแล้วผมถึงใส่ใจเรื่องการมีส่วนร่วม ไม่จำเป็นจะต้องมีเรา หรือเราจะต้องเก่งคนเดียวไหม ถ้ามันสามารถจะสร้าง Impact ให้กับคนได้ สร้างคุณค่าให้กับประเทศนี้ได้ ไม่จำเป็นต้องมีเราก็ได้ การที่ผมเสียมือไปเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้หรอกที่มันเป็นอุปสรรคสำหรับผมแน่ๆ ผมไม่ได้สนใจแง่มุมของเรื่องพวกนี้ ผมคิดว่าเป้าหมายความสำเร็จมันตอบเราไม่ได้หรอก แต่สิ่งที่ตอบเราได้ ผมคิดว่าน่าจะเป็น passion หรือลมหายใจหรือจุดประสงค์หรือความเชื่อเรา มันต้องประกอบรวมตัวกันน่ะ มันไม่มีอะไรที่มันราบรื่นหรอก ถ้าคุณจะมองให้ทุกอย่างเป็นปัญหา แค่สิวเม็ดเดียวมันก็เป็นปัญหาของคุณได้จริง ๆ แต่ถ้าคุณไม่คิดว่ามันเป็นปัญหา มันจะไม่มีอะไรเป็นปัญหา